สวัสดีครับ เกียรติกรบริษัท KR Wealth Technology นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าเป็นตัว Pressure Gauge นะครับ ลักษณะภายนอกนะครับผม Pressure Gauge ตรงนี้เป็นของแบรนด์ TEMPRESS นะครับ ติดอยู่ตรงนี้เลย หน้าปัดตัวเนี้ยขนาด 4 นิ้ว ตัวเรือนจะเป็นสแตนเลสนะครับ ช่วงเล้งการวัดอยู่ที่ -1 ถึง 25 บาร์ แล้วก็ในส่วนของ ภายในนะครับ เป็นแบบมีน้ำมันด้วยนะครับ นี่ครับ ระดับน้ำมัน หัวจุกด้านบนนี้นะครับ เป็นจุกที่ไว้สำหรับเติมน้ำมัน มาดูในส่วนของ สติกเกอร์สีขาวๆเนี่ยครับ เป็นลักษณะ เป็นวันเดือนปีผลิตนะครับ ตัวนี้ผลิตวันที่ 18 เดือน 2 ปี 2022 นะครับ ตัวเกลียวขนาด 3/8 นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าคือ 3 หมุน ตรงนี้ออกด้านล่างนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้พอดีเดี๋ยวผมเตรียมจะ ส่งของให้ลูกค้าเลย ออกมารีวิวให้ทางเพื่อนๆได้รับชมรับดูกันก่อนนะครับ ผมในนามบริษัท KR Wealth Technology นะครับ ของเราบริษัทของเราจำหน่ายพวกอะไหล่เครื่องเย็นนะครับ เป็นพวกพัดลมคอยร้อนคอยเย็น อุปกรณ์วาล์วต่างๆ พวกของยี่ห้อ Danfoss Hensen Henry นะครับ Parker ตัวนี้ก็สามารถสอบถามกันมาได้นะครับ ไว้มีสินค้าตัวไหนยังไงเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวอยู่ในช่องเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ